ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto World Review วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ Toyota 4Runner ปี สองพันยี่สิบหก อย่างใกล้ชิดรถ SUV ที่มีตำนานความแข็งแกร่ง และในรุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงให้ลงตัวทั้งการผจญภัยและความสะดวกสบาย ผมจะพาคุณไปชมรายละเอียดภายนอก สมรรถนะภายในและราคาของมันไปดูกันเลยครับ ขีดขีดขีด เมื่อคุณเห็น 4Runner ปี สองพันยี่สิบหก เป็นครั้งแรกสิ่งที่สะดุดตาคือความแข็งแรงดุดันโตโยต้ายังคงรักษารูปทรง SUV ทรงกล่องที่แข็งแรงเอาไว้ แต่ปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นกระจังหน้าคมชัดกว่าเดิมไฟหน้าเลดดีไซน์ล้ำสมัยขึ้นและซุ้มล้อใหญ่ขึ้นให้ลุคที่แข็งแกร่ง ตัวถังยังคงใช้โครงสร้างแบบ Body on Frame Body on Frame ซึ่งตอกย้ำสมรรถนะการลุยของ 4Runner รายละเอียดอย่างแผ่นกันกระแทกซุ้มล้อขนาดใหญ่และยางเส้นโตช่วยให้รู้ว่าไม่ได้เกิดมาเพื่อขับในเมืองอย่างเดียว รุ่นที่ออกแบบมาเพื่อการลุยจะมีกันชนขนาดใหญ่และสไตล์ที่ดุดันกว่า ไม่ว่าคุณจะเห็นสีดำหรือสีอื่นๆ ก็ให้ภาพลักษณ์ที่พร้อมจะลุยทุกเส้นทางแต่ยังคงความพรีเมียมอยู่เสมอ ขีดขีดขีด ใต้ฝากระโปรง 4Runner ปี สองพันยี่สิบหก มีตัวเลือกขุมพลังหลัก สอง แบบรุ่นมาตรฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี เป็นมาตรฐานแต่ยังมีตัวเลือกขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี แบบ Full Time พร้อมเกียร์โอนกำลัง สอง สปีด High Low สำหรับงานลุยหนักๆนอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดที่เพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ ให้กำลังรวมประมาณ สามร้อยยี่สิบหก แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยหกสิบห้า ปอนด์ฟุตทำให้การออกตัวดีขึ้นและพร้อมใช้งานได้ทุกสภาพการขับขี่ ความสามารถในการลากจูงในหลายๆ รุ่นยังทำได้ดีประมาณ หกพัน ปอนด์เมื่อ setup ถูกต้อง ด้านสมรรถนะบนถนนรุ่นใหม่นี้ทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆในการลดแรงสั่นสะเทือนและเสียงรบกวนโดยเฉพาะรุ่นที่ไม่ใช่ไฮบริดด้านออฟโรดก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ในสิ่งที่ผู้ใช้คาดหวัง ไม่ว่าจะเป็นทัศนวิสัยที่ดีการควบคุมความเร็วต่ำที่แม่นยำ และฟีเจอร์อย่าง Diff Lock ระบบตัดต่อคานกันโคลงและ Cruise Control สำหรับออฟโรดช่วยให้ขับได้อย่างมั่นใจในโคลน ทรายหรือหินแต่ก็อย่าคาดหวังว่ามันจะคล่องตัวเหมือนรถสปอร์ต เพราะนี่คือ SUV ขนาดใหญ่ที่สร้างมาเพื่อความทนทาน การเข้าโค้งและความว่องไวอาจจะไม่ใช่จุดเด่นแต่เหมาะที่สุดเมื่ออยู่ในสภาพทางที่ท้าทาย ภายในห้องโดยสารของ 4Runner ปี สองพันยี่สิบหก คือจุดที่โตโยต้าแสดงให้เห็นว่าพวกเขาใส่ใจเสียงของลูกค้ามากแค่ไหน วัสดุภายในได้รับการอัปเกรดคุณจะพบเบาะหนังคุณภาพสูงหรือโซเทคในรุ่นท็อปเบาะหน้ามีความสบายและรองรับสรีระได้ดี พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศในตำแหน่งที่สำคัญ และคุณภาพการประกอบโดยรวมที่แข็งแรงทนทาน แผงคอนโซลออกแบบมาอย่างมีจุดประสงค์ ช่องแอร์ขนาดใหญ่ปุ่มควบคุมแบบกายภาพที่ใช้งานได้ง่าย และหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและตอบสนองได้ดีขึ้น ระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมพอร์ต ยู เอส บี ซี หอลายจุดและจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ ขนาดขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย พื้นที่ภายในกว้างขวางสำหรับผู้โดยสารสองแถวหน้า บางรุ่นมีแถวที่สามให้เลือกแต่พื้นที่วางขาและความสะดวกสบายด้านหลังเหมาะสำหรับการเดินทางสั้นๆ หรือผู้โดยสารตัวเล็กๆ พื้นที่เก็บสัมภาระทำได้ดีเมื่อพับเบาะหลังลง แต่รุ่นไฮบริดจะเสียพื้นที่ใต้พื้นห้องเก็บสัมภาระบางส่วนไปเพราะแบตเตอรี่ ขีดขีดขีด แล้วต้องจ่ายเท่าไหร่สำหรับรถคันนี้ Toyota 4Runner ปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นประมาณ สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นฐานหรือรุ่น เอส อาร์ ห้า และเมื่อขยับไปยังรุ่น ที อาร์ ดี Off-Road Trailhunter หรือ Pro ราคาจะขึ้นไปถึงช่วง หกหมื่น ปลายปลายประมาณ หกหมื่นแปดพัน ถึง หกหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นสเปคสูงสุดที่ใช้ขุมพลังไฮบริดหรือมีอุปกรณ์เสริมออฟโรดหรูหรามากที่สุด แน่นอนว่าราคาที่คุณจ่ายจริงจะขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อหรือ สอง ล้อไฮบริดหรือไม่ไฮบริดรวมถึงแพ็กเกจเสริมต่างๆ อุปกรณ์หรูหรา อุปกรณ์ออฟโรด ระบบเสียงพรีเมียมและอื่นๆ ในหลายกรณีความคุ้มค่าเพิ่มขึ้นเมื่อขยับไปยังรุ่นสูงขึ้นถ้าคุณต้องการฟีเจอร์พรีเมียม แต่ก็มีจุดที่ราคาขึ้นเร็วกว่าอุปกรณ์ที่ได้ โดยเฉพาะอุปกรณ์ออฟโรดหรือระบบไฮบริด ขีดขีดขีด โดยสรุป Toyota 4Runner ปี สองพันยี่สิบหก สามารถผสมผสานความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมเข้ากับความสบายและเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ถ้าคุณต้องการรถที่สามารถพาคุณลุยไปได้ทุกที่โดยไม่ต้องเสียสละความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุด ข้อด้อย อัตราประหยัดน้ำมันไม่โดดเด่น ถึงแม้รุ่นไฮบริดจะช่วยได้บ้าง ขนาดตัวใหญ่ ทำให้ต้องระวังเวลาเลี้ยวหรือจอดในเมือง และราคาที่เพิ่มขึ้นเร็วเมื่อเพิ่มอุปกรณ์ แต่สำหรับผู้ซื้อหลายคนนั่นคือการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับกลับมา ขอบคุณที่รับชม Auto World Review หากคุณชอบการรีวิวเชิงลึกนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวครั้งต่อไป และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณจะเลือกซื้อรุ่นไหน สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนขับขี่อย่างปลอดภัยและสนุกไปกับการเดินทางครับ